มาดูความจริงที่โลกต้องเตือนกันอีกอย่างนึงนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้ทำคลิปใน YouTube ขึ้นนะครับความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่ 23 นะครับโพสฟาโรนะครับเทพโอซิริสขยับ ดวงจันทร์เข้ามาใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีนะครับตรงกับวันที่เทพโอซิริสขยับนะครับและความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่ 52 นะครับคุณแม่ดร.คุณแม่สิริกรินชัยเข้าฝันนะครับ ซึ่งให้ไปดูเองนะครับในความจริงที่โลกต้องตะลึงตอนที่52คุณแม่สิริก็ทักผมว่านะครับ เผาอะไรนะครับมีกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งนะครับ และผม ได้มา search หาประวัติของ ในสมัยกรีกโบราณนะครับ สมัยกรีกโบราณนะครับชาวกรีกนะครับ ใช้น้ำหอมนะครับ เพื่อพิธีการทางศาสนานะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ชื่อสุคนธราอัศราทศมงกุฎนะครับ ซึ่งแปลว่าน้ำหอมนะครับ ในส่วนใหญ่นะครับ จะใช้พิธีทางด้านศาสนานะครับ ให้อ่านประวัติของน้ำหอมเอาเองนะครับที่ชนของชาวกรีกใช้นะครับ ชาวกรีกใช้นะครับ พอมาถึง ช่วง ขออภัยนะครับช้าหน่อยนะครับ น้ำหอมได้เดินทางมาถึงจุดรุ่งเรืองที่สุดในศตวรรษที่ 17 นะครับพระนางมัตสุริย้ายไปอยู่เกาะลังกาวีที่อายุ 17 นะครับผมไปขอให้สิงคโปร์และมาเลช่วยวันที่ 17 สิงหาคมนะครับ และนกผู้ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะครั้งที่ 2 ที่โรงแรม JB นะครับ และนะครับ ประวัติความเป็นมาของน้ำหอมนี่นะครับ ของอียิปต์โบราณนะครับ จะใช้ไม้หอมนะครับจุดนะครับเพื่อเผานะครับเหมือนที่ผมฝันนะครับ คุณแม่สิริทักนะครับว่า ผมเผาอะไรเหม็นคลุ้งไม่หมดนะครับ ให้ไป ดูใน Facebook ผมนะครับถ้าหากอยากจะทราบรายละเอียดนะครับ ให้ไปดูใน Facebook ผมได้นะครับเพราะว่าประวัติของน้ำหอมยาวมากนะครับผม ไม่อยากอธิบายนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับมีเยอะมากให้ไปดู ในที่ผมโพสต์ไว้ ในวันที่ 10ในวันที่ เมื่อวานนี้นะครับ19 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ วันนี้วันที่ 8นะครับ ซึ่งผมมารู้ประวัติของน้ำหอมนะครับ มารู้ประวัติของน้ำหอมนะครับ ให้ดูได้นะครับ